ก็กำลังสนุกเลยนะคะ สำนักปี้เทาตอนนี้โดนบุกและไม่รู้ว่าจะโดนทำลายสำนักหรือเปล่า เพราะว่ามีการฮั้วกันหลายสำนักเหลือเกินที่เข้ามาทำลาย ยังไงก็ติดตามกันต่อเนื่องนะคะ EP ที่ 91-95 ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และช่วยดูให้จบพร้อมให้คำติชมกับจิ๋วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จริงๆแล้วเจ้านั่นพยายามหลอกล่อให้เจ้าอ้วนและศิษย์พี่โฉมงามออกมาสินะ ฮ่าในเมื่อพวกเจ้าไม่ต้องการออกมาพบข้าเช่นนั้นก็อย่าว่าข้าเสียมารยาทก็แล้วกัน ผลึกวิญญาณพวกนั้น คงลงคาถาเลือดไว้นี่ เจ้านั่นจะใช้วิชาของนักซินเสอย่างนั้นเหรอ ปัตภีพังพินาศ อาแผ่นดินไหว ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นมันฝีมือของอู่มู่ซาง เจ้านั่นกำลังใช้วิชาของนักซินแส มารดามมันเถอะ วิชาของมันแกร่งกล้ายิ่งนัก ยิ่งกว่าท่านเจ้าสำนักเสียอีก ทุกคนรีบรวมตัวกันอยู่รอบๆตัวข้าแล้วเข้า ขอรับ จงออกมา ค่ายกลคุ้มกันปัตภี พวกเราปลอดภัยแล้ว ต้องขอบคุณท่านเจ้าสำนักที่ช่วยชีวิตพวกเราไว้ พวกเราเกือบตายไปแล้ว ตอนนี้ข้ายังรู้สึกกลัวอยู่เลยว่ะ จะมากไปแล้วนะ อู่หมูช่าง กล้ามากที่มาทำตัวอวดดีต่อหน้าข้า
เอ้ย คุณพระคุณเจ้าช่วย เจ้าอ้วนแข็งแกร่งขนาดนี้เชียวเหรอ ทำเอาความประทับใจของข้าที่มีต่อเจ้าอ้วนเปลี่ยนไปเลยนะเนี่ย ฮือๆ ไม่เจอกันนานเลยนะเจ้าอ้วน วิชากระบี่ของเจ้ายังคงร้ายกาจเช่นเคยเลยนะ เจ้าคนทรยศ หมู่อู้ชาง เจ้ายังมีหน้ากลับมาที่นี่อีกเหรอ
เจ้าก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรือว่าเหตุใดข้าจึงมาที่นี่
สิ่งนั้นเจ้าไม่ลังเลที่จะวางยาศิษย์พี่หาวที่คอยดูแลเจ้า แม้กระทั่งศิษย์น้อง เจ้าก็กล้าวางยานาง เจ้าแค่ไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งนั้นเป็นของเจ้าตั้งแต่แรก และไม่เคยมีใครแย่งมันไปจากเจ้าทั้งนั้น
อ๋อข้าไม่เชื่อ ข้าอ่อนวอนขอร้องอาจารย์มาตั้งนาน แต่ท่านก็ไม่ยอมให้กับมันกับข้า ทั้งยังเอาแต่เผาข้า จนข้าทรมานไปหมด ข้าไม่เห็นความหวังที่จะได้มันมาครอบครองเลยแม้แต่น้อย แต่วันนี้ล่ะ ไม่อย่างไรก็ตามข้าจะต้องเอามันกลับไปให้ได้ นี่มัน ท่านอาจารย์กล่าวไว้ว่า สิ่งนั้นไม่ใช่ไม่ช้าก็เร็วมันจะต้องเป็นของเจ้าแม้ว่าเจ้าจะถูกขับไล่จากภูเขาเทวธรรมไปแล้วก็ตาม แต่มันก็ยังคงเป็นของเจ้าอยู่ดี อ๋อ เช่นนั้นเป็นข้าเองที่เข้าใจผิดมาตลอดอย่างนั้นเหรอ โม่อูชาง เจ้า เป็นเจ้าเองที่เข้าใจผิดมาโดยตลอด ไม่จริง ข้าไม่ผิด พวกเจ้าต่างหากที่ผิด อย่ามาหลอกข้านะ ในเมื่อเจ้ายังคงไม่รู้สึกตัวเช่นนั้น วันนี้ข้าจะสั่งสอนเจ้าแทนท่านอาจารย์เอง <laughs> ศิษย์พี่รอง เป็นผู้มีวิชาแข็งกล้าไหนเลยข้าจะกล้าสู้กับท่านดังนั้นข้าจึงเชิญผู้ช่วยมาด้วย ท่านผู้อาวุโสทั้งสองโปรดปรากฏกายออกมาด้วยเถิด ฟิงฟิง สุภาษิตเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้บรรลุเรื่องทางโลกได้สำนักเจิ้นเหยียนมารดามันเถอะมู่โอช่างนี่เจ้าไปเข้าสำนักเจิ้นเหยียนอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่าผู้เฒ่าทั้งสองภูเขาแห่งนี้เป็นที่หลบซ่อนของเศษซากของราชวงศ์ปู่ซิ่วที่เหลืออยู่ เจ้าอ้วนผู้นี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับราชวงศ์ปู่ซิ่ว เศษซากของราชวงศ์ปู่ซิ่วจะต้องตายฮ่าฮ่าฆ่ามัน ท่านเจ้าสำนักราชวงศ์ปู่ซิ่วและสำนักเจิ้นเหยียนคือสิ่งใดหรือขอรับ สำนักเจิ้นเหยียนเท่าที่ข้ารู้มันคือสำนักเก่าแก่ที่ไร้กาจซึ่งตั้งอยู่นอกอาณาจักรคิวซูและทางเข้าสำนักรายล้อมไปด้วยพลังงานของยุทธภพนี้ เป็นสำนักที่ทรงพลังอย่างแท้จริง ฮ่าเช่นนั้นเรื่องที่อาณาจักรคิวชูเปรียบเสมือนหลุมฝังศพของจอมมารก็เป็นเรื่องจริงอย่างนั้นสิขอรับ ข้าได้ยินมาว่านอกจากอาณาจักรคิวซูนั้นกว้างใหญ่ ทั้งยังมีสำนักแข็งแกร่ง และเก่าแก่รวมทั้งเทวสถานที่มีความรุ่งเรืองเกินกว่าจะสามารถจินตนาการได้อยู่ด้วย โอ้อนิจจา พวกเราช่างเหมือนกบในกะลา ในหนองน้ำที่ถูกจองจำไม่ให้รู้ให้เห็นสิ่งภายนอกเลยโอ้ ศิษย์พี่โฉมงาม หากท่านยังไม่มาช่วยข้า เกรงว่าข้าจะต้องตายอย่างแน่นอน ไอ้อ้วนกล่าวไว้ คนพวกนั้นรับมือด้วยได้ยากยิ่งนัก เจ้ากับข้าแยกกันจัดการเถอะนะ และระวังตัวด้วย อาวุธของมันไร้กาจยิ่งนัก ตายซะ ไอ้ผู้เฒ่าหน้ากากดำบอก ปี้หยุน ปี้เซี่ย ที่นี่อันตรายยิ่งนัก พวกเจ้าทั้งสองแยกกันพาศิษย์ทุกคนหนีไปซะ ข้าจะระวังข้างหลังให้เอง ขอรับเจ้าข้าท่านเจ้าสำนัก เฮ้อ ท่านเจ้าสำนักปี้เท้า ข้าได้ยินมาว่าบัมพบุรุษของท่านหาวและบัมพบุรุษของท่านมีสายเลือดเดียวกันใช่หรือไม่ และเขาคอยช่วยเหลือท่านมาโดยตลอดงั้นสินะ ใช่ เป็นความจริง ว่าแต่เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ฮึฮึฮึ หากตอนนั้นมันไม่เอาแต่ขัดขวางข้าเอาไว้ ข้าคงได้ครอบครองของสิ่งนั้นมานานแล้ว ทำให้ข้าเสียเวลาจริงๆ คนเขาก็ตายไปแล้วเหตุใดเจ้ายังเอาแต่พูดถึงคนตายอยู่ได้เล่า ท่านพูดถูก ดังนั้นข้าจึงตัดสินใจที่จะทำลายสำนักปี้เทาแห่งนี้ และทำให้วิญญาณของชายตัวนั้นอยู่ไม่เป็นสุขยังไงล่ะ ข่ายกลทลายพระสุธา พูม เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เหตุใดอยู่ๆค่ายกลคุ้มพระสุธาถึงได้หายไปล่ะ เกิดอะไรขึ้น แย่แล้วค่ายกล พระสุธาที่ข้าสร้างไว้ถูกเขาทำลายไปแล้ว อะไรนะ ทุกคนจับอาวุธเตรียมต่อสู้ ฟูมฟูม อะไรน่ะมีคนกำลังมาเป็นอย่างไรบ้างท่านเจ้าสำนักปี้เทา เจ้าสำนักเทียนหัว หลังจากนี้จะไม่มีชื่อสำนักปี้เทาอยู่ในอาณาจักรฮิวชูอีกต่อไป เจ้าสำนักหยุนชิง บ้าจริงสำนักเทียนหัวเป็นพันธมิตรกับสำนักหยุนชิงงั้นเหรอ เฮ้ยมารดามันเถอะสำนักปี้เทาถึงคราวล่มสลายแล้วสินะ ไม่ข้ายังไม่อยากตาย เฮ้อข้าไม่คิดเลยจริงๆว่าจะมีวันที่พวกเจ้าร่วมมือกันเช่นนี้ เอ๊ะจะให้พวกข้าปฏิเสธข้อเสนอของปรมาจารย์โมโอช่างได้อย่างไรกัน อีกทั้งพวกข้าก็ยังต้องการทำลายสำนักปี้เทามาตั้งนานแล้วค่ายคนคุ้มกันพระสุธาอย่างนั้นเหรอ ก็ถูกทำลายไปแล้วนี่และยอดฝีมือของพวกข้าก็อยู่ที่นี่เจ้าคิดว่าจะเอาชนะพวกข้าได้อย่างนั้นเหรอ ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ก็คงมีแต่ต้องต่อสู้จนตัวตายเท่านั้น เลิกข้ามสักทีวันนี้ต้องเป็นวันตายของเจ้าโจมตี สำนักหยุงชิงพวกเรา ฆ่าพวกมันให้หมดฟังคำสั่งข้าทุกคนและยึดสำนักปี้เทาซะ ฮ่าฮ่าฮ่าสำนักปี้เทาหนึ่งในสำนักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังจะถูกพวกข้าทำลายช่างน่าตื่นเต้นเสียจริง นับจากวันนี้จะไม่มีสำนักปี้เทาอีกต่อไป ท่านเจ้าสำนักจะทำอย่างไรดีขอรับ สำนักปี้เทาคงรักษาไว้ไม่ได้แล้วสู้กลับไป พวกเราต้องสู้เพื่อหาทางหนีไปให้ได้ ผู้อาวุโสนำศิษย์ทุกท่านฝ่าออกไปซะฝ่ามือคลื่นวายุ ดีมากแย่ยู่รีบฝ่าออกไปจากที่นี่เร็วเข้า อยากหนีงั้นเหรอ ก็ลองดูเซ่ เจ้านั่นมันใกล้จะถึงระดับศักดิ์สิทธิ์แล้วโอ้ยไอ้ยักษ์นั่น จะไม่มีใครหนีไปจากที่นี่ได้ทั้งนั้นแหละปีเสียพาศิษย์ทั้งหลายหนีไปก่อน ปี้ เจ้าอย่าตายนะ อ่ะ พูดปุ๊บโดนฟันปั๊บ <laughs> เย่ยู่พวกเราจะหนีไปจากที่นี่ได้หรือไม่ เฮ้อเราต้องทำได้เชื่อข้าพวกเราจะต้องไม่ตายอยู่ที่นี่ขอรับ ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จข้าละ แย่แล้ว เยยูไม่นะ ข้ากำลังจะตายเหรอ ข้ากำลังจะตาย พ่อแม่ข้าขอโทษเยยู หยินชุนจินเหตุใดกัน เยยูดูแลจือซิงยี่ด้วย เฮ้ยหยินซุนจิน เฮ้ยเจ้า บ้าจริง นี่ข้าตายทั้งที่ยังบริสุทธิ์อยู่เลยนะ <laughs> เสียดายจริงๆ มารดาเธอกล้าดียังไงมายืนขวางทางข้าไอ้สัว ไปลงนรกซะ ฟันแม่งคอขาดกระจาย คอยก่อนนะหยินจุนซิน พวกเราจะพาเจ้าออกไปจากที่นี่ให้ได้ ไม่เป็นไร ข้าเติบโตมาในสำนักปี้เทา การตายอยู่ที่นี่คือสิ่งที่ข้าต้องการ เย่ยู่ เจ้าแข็งแกร่งยิ่งกว่าข้า ดังนั้นเจ้าต้องพาซือจิงยี่พาทุกคนออกไปจากที่นี่ให้ได้ ขอรับศิษย์พี่ ข้าสัญญา <laughs> เจ้าตายแล้ว พาทุกคนออกไปจากที่นี่ ทีนี้เศร้ากันหมดนะคะ มีแต่ศพนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่ายอมรับเถอะพวกเจ้าน่ะแพ้แล้ว เลิกสู้ซะ แล้วข้าสัญญาว่าจะไม่ให้พวกเจ้าตายอย่างทรมาน ฮิฮิฆ่าพวกผู้ชายและจับผู้หญิงไว้ สำนักปี้เทาถึงคราวล่มสลายแล้ว บ้าจริง ทุกอย่างจะจบลงเช่นนี้จริงๆเหรอ ดูศิษย์ของเจ้าสิ พวกเขาใกล้จะยอมแพ้แล้ว เจ้ากำลังสู้ไปเพื่อสิ่งใดกัน ยอมรับความพ่ายแพ้ซะ มันคือชะตากรรมของเจ้า สำนักปี้เทาอยู่มานานกว่า100 ปี ข้าจะไม่ยอมให้บรรพบุรุษรู้สึกอับอายด้วยการยอมแพ้หรอกนะ เยยูระเบิดพลังออกมา พวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน พวกเจ้าพยายามอย่างหนักเพื่อสิ่งใด พวกเจ้าสละชีพเพื่อสิ่งใดกัน พวกเขาพยายามเพื่อจะให้พวกเราออกไปจากที่นี่ พวกเขาพยายามรักษาสำนักปี้เทาด้วยความหวังอันลิบหลี แล้วดูพวกเจ้าสิ พวกเจ้าต้องการให้การเสียสละของพวกเขาสูญเปล่าอย่างนั้นเหรอ กลับไปคิดดูใหม่ พวกเราต้องสู้จนกว่าผืนดินจะอาบไปด้วยเลือด และมีชีวิตอยู่ต่อไป อย่าให้การตายของพวกเขาต้องสูญเปล่า เฮ้อ ท่านพูดถูกแล้ว พวกเราต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป สู้ จะให้พวกเขาตายเปล่าไม่ได้ พวกเราเป็นความหวังสุดท้ายของสำนักแล้ว ยังไงก็ต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ <laughs> อายุปูนนี้แล้วเดินมาโดนไอ้เด็กเมื่อวานซืน ชี้หน้าสอนเสียได้ ช่างหน้าขายหน้าเสียจริงๆ จะทำลายสำนักปี้เทาของข้างั้นเหรอ ข้ามศพข้าไปก่อนเถิด ฮ่าฮ่า เห็นหรือยังล่ะ ตราบใดที่ยังมีคนเหลือรอดแม้แต่เหลือเพียงคนเดียว ปี้เทาก็ยังไม่มีวันสูญสิ้น จงลุกขึ้นสู้ สู้จนตัวตาย ข้าจะฆ่าเจ้าเสียก่อนเลย ค่อยทำลายพวกมันทีหลัง ศิษย์สำนักปี้เทาทั้งหลาย ตามข้ามา ฆ่ามัน ฆ่ามัน เยยู่นำไปแล้ว ข้าหนึ่งคนเท่าทุน ข้าสองคนถือว่าได้กำไรโว้ย กาดูหมิ่นสำนักของข้าเหรอ ตายเสียเถิดพวกเจ้า ใครที่มันขวางทางข้าจงตายไปเสีย ไอเด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนม ข้าจะปิดชีพเจ้าเอง มัดทะลุภูผา พิงไอ้เจ้าสำนักอีกที่หนึ่งกระเด็นไป เป็นไปได้อย่างไรกันปุก พูดพามอยู่ได้ ตายไปเสีย อย่ามามัวหมกมุ่นกับการต่อสู้อยู่เลย ภาษิตที่เหลือหนีไป ข้าจะล้างมันเอาไว้ให้เอง ได้เลยขอรับท่านอาจารย์ คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ ใครอนุญาตกัน เฮ้อแข็งแกร่งยิ่งนะ เราจะต้องมีพลังกึ่งเทพสวรรค์อย่างน้อยขั้นที่สี่ ข้าไม่อาจเป็นคู่มือของเขาได้เลยแม้แต่น้อย ปีเซีย ไอ้เวนคู่มือของเจ้าคือข้าต่างหาก หยุดเขาซะ ขอรับ ฮือฮือแม่นางน้อย ก็งดงามไม่เบานี่ เอาอย่างนี้ไหม เจ้ามาเป็นสตรีของข้าและร่วมมือกันทำลายสำนักปี้เถาด้วยกันเถิด ชุย ผู้ใดก็ตามที่ดูหมิ่นสำนักของข้าจะต้องตาย
เดี๋ยวเรามาตามดูกันต่อว่าเย่ยู่จะฝ่าวงล้อมออกไปช่วยเพื่อนและช่วยคนรักได้ไหม แล้วอาจารย์ที่เหลือจะรอดไหม ติดตามต่อ EP ที่ 96 ถึง 100 ในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามแฟนเพจด้วยนะคะ อมยิ้มสั่งมาแปลนะคะ ที่แปลเรื่องนี้มา ก็ตามนี้เลยจ้า เครดิตผู้แปล